สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนวันนี้วันที่1นะครับเราก็เลยอยากจะพาทุกคนมาทำบุญฉลองวันปีใหม่กันนะครับเริ่มปีใหม่กับการทำบุญนะครับทุกคนกับรายการว่างไปมูครับแล้ววันนี้เราก็พาทุกคนมาที่ วัดกัลยาณมิตรนี่ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะมาไหว้หลวงพ่ออะไรนะชื่ออะไรนะพระรัตนไตรนายก ไม่ใช่สิเอาใหม่ ชื่อว่าหลวงพ่อพระรัตนไตร ไม่ใช่พระพุทธไตรรัตนนายกถูกต้องนะครับ เพิ่งเปิดวิกิพีเดียมาตะกี้ท่องมาหรือว่าเขาเรียกกันว่าสั้นๆว่าหลวงพ่อโตนะหรือถ้าเป็นคนจีนก็จะเรียกว่าซำปอกงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันไปไหว้พระกันนะครับทุกคน ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็จุดธูปจุดเทียนด้านนอกไปแล้วนะ โอ้ย ที่นี่จุดธูปเยอะมากอ่ะเขาเป็นแบบไหว้แบบจีนจีนหน่อยอ่ะทุกคนเพราะว่าแถวนี้เมื่อก่อนชุมชนเขาจะเป็นกุฎีจีนนะครับ แล้วสมัยร.3ก็ได้มีการบูรณะแล้วก็เพิ่มหลวงพ่อโตอะไรเข้ามานะนี่ถึงแล้ว โอเคทุกคนเราไหว้พระหลวงพ่อโตซำปอกกงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป พาไปดูระฆังวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะว่าใหญ่จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าช่วงวันปีใหม่นะใครอยู่กรุงเทพนะอยากไหว้พระถ้ามาที่นี่ก็ ขับรถมาตรงถนนเขาเรียกว่าถนนอะไรอะ ถนนอรุณอมรินทร์มั้งใช่ ก่อนถึงวัดอรุณนะทุกคนอยู่แถวๆแบบ เส้น หน้าปากซอยจะเป็นเส้นหน้าปากซอยถนนจะเป็น โรงเรียนศึกษานารีทุกคน นี่ได้ยินเสียงหรือยังเขาเคาะอยู่ เสียงระฆังที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดในประเทศนะทุกคน นี่ด้านหลังเลย นี่เขาว่าคือระฆัง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตีกันให้ช่อง Cheewit he wang มันดังกังวานกันเลย มาเรามาตีระฆังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกันดีกว่า เอาให้ดังกังวานกันไปเลยนะ ขอให้ช่อง Cheewit he wang ในปี 2022 มี Subscriber เกิน 100,000 คนนะครับ เขาตีดังกว่าวะ <laughs> ป้าทุกคน เดี๋ยวจะพาไป ทำบุญต่อโดยการให้อาหารปลา เพราะว่าวัดกัลยาณมิตรนี่ เขาอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ อะไรนะตลาด ยอดพิมานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันนะทุกคน สวยมากๆแหละต้องสวยแหละแต่ตอนนี้ก็ร้อนมากๆด้วยครับ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูวิวนะครับ นี่ทุกคนเราพามาถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับด้านหน้าของโบสถ์ของวัดกัลยาณมิตรนะครับ นี่ทุกคน โอ้ยร้อน <laughs> แดดเข้าตาอ้าไม่นะ น้ำมันล้นแบบปริ่มมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ ทุกคนดูดิ น้ำแม่น้ำคือปริ่มมากๆเลยอ่ะ คือถ้าเขาไม่ทำเขื่อนคือล้นขึ้นมาแน่นอนอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วนี่เราก็ยืนอยู่ข้างหลังจะเป็นเหมือนป้อมปราการเก่าอะครับ ข้างๆเป็นของกรมอู่ทหารเรือเขาอะนะ เพราะว่าข้างๆก็จะเป็นที่ของทหารเรือเขานะครับ ทุกคนวิวสวยมาก ถ้าแดดเบากว่านี้อีกนิดนึงนะ เพราะว่าลมเย็นกำลัง perfect เลย แต่แดดแรงไปหน่อยตอนนี้ เพราะตอนนี้คือบ่ายโมงนะครับ สวยไหม สวยไหมทุกคน นี่ทุกคน เราจะให้ดูตรงนู้นน่ะ จะเป็น วังของจุลจักรพงศ์ป่ะ ของพี่ฮิวโก้กับฮาน่าป่ะ อันนั้นน่ะ ที่เขาทำเป็นเหมือนแบบโรงแรมด้วย แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น โรงเรียนราชินีมั้ง แล้วก็ตลาดยอดพิมานทุกคนฝั่งตรงข้าม นี่แล้วจากตรงนี้เราก็จะมองไปไกลๆนะ เราก็จะเห็นเป็น พระปรางวัดอรุณอยู่ไกลๆ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยจะมีพระปรางวัดอรุณอยู่ด้านหลังไกลๆนะครับ ตรงนู้น แต่ตอนนี้ร้อนมากละ ไม่ไหวละ <sighs> สวยนะทุกคนวิวอะแต่แบบ ร้อนจริงๆ โอเคครับทุกคน สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะครับทุกคน หวังว่าปีนี้ทุกคนจะเจอสิ่งดีๆกันนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องชีวิตชีว่างให้ด้วยนะครับ แล้วปีนี้ผมจะหาอะไรดีๆ สนุกๆ มาให้ทุกคนดูทั้งปีเลยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Happy New Year ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ